7 นิสัยของผู้หญิงที่ผู้ชายรู้สึกเบื่อแล้วก็น่ารำคาญมากๆนะคะ ผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรู้สึกหลงไหลหรือว่าปลื้มผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาสวยถูกไหม แต่ว่าเพราะว่ามันเป็นองค์ประกอบแรกเลยนะคะ ที่จะดึงดูดผู้ชายให้สนใจผู้หญิง แต่ผู้หญิงที่หน้าตาดี หน้าตาสวยหรือว่าหุ่นดีเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชายที่จะหลงรักไปตลอดชีวิตนะคะ เพราะว่าผู้หญิงที่หน้าตาสวยนิสัยแย่พฤติกรรมแย่มันก็ทำให้ผู้ชายเมินหน้าหนีหรือว่าอาจจะคบเล่นๆไม่มีความจริงจังนะคะ เพราะว่านิสัยเนี่ยมันเป็นองค์ประกอบหนึ่งเลยนะที่ผู้ชายเขาจะเลือกเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ถาวร ดังนั้นนะคะ นิสัยของผู้หญิงที่ผู้ชายไม่ชอบ มีดังนี้ค่ะ ข้อที่1ทำตัวเหมือนแม่ ผู้ชายหลายคนนะเขาชอบความเป็นอิสระในการตัดสินใจด้วยตัวเอง หากว่าคุณเป็นผู้หญิงที่พยายามที่จะบังคับเขาให้ทำตามที่ตัวเองต้องการอยู่ตลอดเวลา มันก็จะทำให้เขารู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง อย่างเช่น ผู้หญิงที่ชอบสั่งสอนผู้ชาย แล้วก็บอกทุกฝีก้าวว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไร มันก็จะทำให้เขารู้สึก ว่าคุณเป็นแม่คนที่สอง แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดในสิ่งที่คุณคอยบอกคอยเตือนเขา ถึงแม้ว่าผู้ชายเขารู้นะว่าคุณคอยเตือนเขา เพราะว่าคุณห่วงเขา คุณรักเขา แต่ว่าผู้ชายเขาคิดว่าเขาโตมากพอที่จะสามารถตัดสินใจอะไรได้เองนะคะ หากคุณเป็นผู้หญิงที่คอยพยายามที่จะเป็นแม่ที่สองเขาตลอดเวลานะ รับรองว่าผู้ชายเขามีโอกาสที่จะเมินหน้าหนีหรือว่าเพ่นแน่นอนค่ะ ข้อที่2ขี้บ่นจู้จี้จุกจิก การขี้บ่นเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่บ่นอยู่ตลอดเวลาบ่นทุกเรื่องมันก็จะทำให้ผู้ชายรู้สึกเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่อยากอยู่ใกล้ แน่นอนว่าความขี้บ่นกับผู้หญิงเนี่ยมันหนีไม่พ้นกัน แต่ถ้าหากว่าคุณบ่นเล็กๆน้อยๆบางครั้งบางคราวผู้ชายเขาก็ยอมรับได้นะ เพราะว่าบางทีผู้ชายเขาก็ทำตัวให้น่าบ่นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่บ่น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 จู้จี้จุกจิกสารพัดเรื่อง ผู้ชายทำอะไรก็ผิดไปหมด ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเธอ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ขี้บ่นเหมือนหมีกินน้ำผึ้ง ไม่มีผู้ชายคนไหนที่จะอยากอยู่ใกล้นะคะ เขามีแต่จะรำคาญเบื่อหน่ายแล้วก็ถอยห่างเท่านั้นค่ะ ข้อที่3ขี้งอนเอาแต่ใจ การงอนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ดูน่ารักนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขี้งอนบ่อยๆ หรือว่างอนจนเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ผู้ชายรู้สึกหนักใจ ไม่รู้จะทำยังไง ผู้ชายหลายคนนะคะ จะไม่ชอบผู้หญิงที่เอาแต่ใจตัวเองมากจนเกินไป คิดว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมอไม่ฟังความคิดของใคร ต้องการให้คนอื่นเป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ ผู้ชายนะคะเขาจะไม่ชอบผู้หญิงที่ดูเสแสร้ง ทำตัวเป็นลูกคุณหนู ไอ้โน่นก็ไม่ได้ ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้ เรื่องมากเอาแต่ใจนะคะ ไม่เห็นหัวคนอื่นและไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง คิดว่าตัวเองสำคัญอยู่คนเดียว แล้วผู้หญิงแบบนี้ต้องการที่จะเป็นจุดเด่น ต้องการให้คนอื่นจับจ้อง ไม่มีผู้ชายคนไหนคบผู้หญิงแบบนี้ได้นานค่ะ ข้อที่ 4 ช่างนินทา ผู้ชายเขาจะเบื่อผู้หญิงที่ ชอบนินทาผู้หญิงคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งตัวหรือว่าเรื่องส่วนตัว เขาจะมองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่มันไม่ใช่เรื่องของตัวเองที่จะต้องเอามาพูด เช่น ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวไร้รสนิยม ผู้หญิงคนโน้นดูอ้วน ผู้หญิงอีกคนแต่งตัวเชย ผู้ชายเขาเบื่อที่จะต้องมาฟังเรื่องไม่เป็นเรื่องที่ผู้หญิงชอบนินทาคนอื่น ผู้ชายเขาจะมองว่าผู้หญิงที่เขาคบเนี่ยเป็นคนที่ขี้อิจฉาแล้วก็มองโลกในแง่ร้ายค่ะ ข้อที่ 5 ขี้หึง การหึงหวงในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าคุณแสดงออกถึงความใส่ใจถูกไหม แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ขี้หึงจนไม่ไว้ใจเขาแล้วก็ไปควบคุมพฤติกรรมผู้ชายมากจนเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้ชายเขารู้สึกอึดอัดแล้วก็อาจจะถอยห่างออกจากคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ขี้หึงนิดๆหน่อยๆเนี่ยผู้ชายเขาก็จะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่า แต่ถ้าขี้หึงจนหน้ามืดตามัว มันก็จะทำให้ผู้ชายเขารู้สึกเกิดความเอื่อมละอาแล้วก็ถอยหลังหนีเพราะว่าผู้หญิงที่ขี้หึงมากๆเนี่ยเขาจะไม่ไว้ใจคนที่เขารัก เขาจะคอยโทรตามจิกแล้วก็คอยสืบเสาะหาว่าผู้ชายทำอะไรกับใครที่ไหนอย่างไร ผู้ชายนะคะเขาต้องการความไว้วางใจจากผู้หญิงเพื่อรักษาชีวิตคู่ให้อยู่รอด ผู้ชายเขาชอบความเป็นอิสระ ดังนั้นผู้หญิงที่ขี้หึงจนไม่ลืมหูลืมตาผู้ชายจะไม่ชอบนะจ๊ะ ข้อที่ 6 ผู้หญิงอารมณ์ร้ายครูแอนนาว่าข้อนี้เป็นคีย์ที่แพงมากๆเลยนะ ผู้หญิงที่มีอารมณ์ร้ายโกรธง่ายขี้เหวี่ยงขี้วีนเนี่ยเป็นนิสัยที่ผู้ชายเขาไม่ชอบเอามากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณไปวีนเขาต่อหน้าคนอื่น หรือคุณไปวีนคนอื่นโดยไม่เลือกหน้าเนี่ยยังไงผู้ชายก็เผ่นอย่างแน่นอน เพราะว่าผู้ชายเขาถือเรื่องศักดิ์ศรีเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าหากว่าคุณไปทำให้เขาอับอายต่อหน้าเพื่อนฝูงหรือในที่สาธารณะเนี่ยรับรองว่าผู้ชายไม่มีทางเลือกผู้หญิงแบบนี้มาเป็นแม่ของลูกอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 7 ทำตัวติดกันผู้ชายนะเขาจะไม่ชอบผู้หญิงที่ทำตัวติดเขาเหมือนปาท่องโก๋แปลกนะผู้หญิงบางคนเวลาที่มีแฟนเนี่ยเขาก็จะติดแฟนแล้วก็ตามแฟนทุกฝีก้าวแฟนไปไหนก็จะติดสอยห้อยตามไปทุกที่อ่ะคุณรู้ไหมการทำแบบเนี้ยมันจะทำให้ผู้ชายเขารู้สึกว่าเขาเบื่อหน่ายแล้วก็เขารู้สึกว่าเขาขาดอิสระเพราะว่าคุณไปยุ่งย่ามกับชีวิตเขามากจนเกินไปดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีโลกของตัวเองคุณอาจจะไปท่องเที่ยวไปทำกิจกรรมที่คุณชอบหรือว่าอาจจะไปพบปะเพื่อนฝูงเพราะว่าการที่คุณทำแบบนี้มันจะทำให้คุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะสำหรับผู้ชายอ่ะดังนั้นนะคะครูแอนนาก็จะมาบอกทริคที่ ทำให้ผู้ชายเขารู้สึกชอบคุณก็คือข้อที่1คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีความจริงใจข้อที่2เป็นคนที่เอาใจใส่ข้อที่3มีความเข้าใจข้อที่4เป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็ข้อที่5สนับสนุนเขานะคะเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคู่หรือว่าการเป็น แฟนของคุณเนี่ยยาวนานไปตลอดนะคะแล้วก็สมหวังกับความรักนะคะดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้นะค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ครูแอนนาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย